สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงทั่วแดน
มอบความสุขให้แฟนๆฝากในอ้อมแขนท่านช่วยเมตตา
ออกมาร่วมกันสืบสานร่วมสร้างตำนานให้ลูกหลานสะออนร่วมสร้างตำนานให้ลูกหลานสะออน
20 ตุลาคมนี้ที่สนามข้างหมอชิด2ถนนกำแพงเพชรเขตจตุจักรป๋าช่วยพามวนเจหลีพาเพลินขอเชิญมามวนส่วนกันมาเบิงเบิงก่อนหมู่มวนก่อนหมู่คอนเสิร์ตยิ่งใหญ่สุดอลังการกับการเปิดฤดูกาลใหม่ชมคอนเสิร์ตลำเพลินไอดอลโชว์กับหมอลำเพลินเงินล้านคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำโดยสองพ่อลูกสายฮาคู่เฟียวหนุ่มโจยมนินทร์อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเจ้าของสองรางวัลเกียรติยศจากเวทีคมชัดลึกอวอร์ดกับรางวัลศิลปินลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมและรางวัลลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชน
ว่าที่ดาวติ๊กตอกขอเวลาสากอนอีพ่ออย่าใจร้อนขอสัก5 นาที
ไปหนึ่งเข่าสากรแล้วจังมานอนเล่นไปเอาน้ำเย็นเย็นมาให้พอกินตอนนี้สิปิดไวไฟถ้ายังบ่ไปสักทีคุณลูกสาวโตดี ไปหนึ่งเข่าทำแม่ แฮ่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 
โอกาสดีแห่งความมันกับวันแห่งความสุขมาถึงอีกแล้ว 20 ตุลาคมนี้ที่สนามข้างหมอชิด2ถนนกำแพงเพชรเขตจตุจักรชมคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่สุดอลังการกับสุดยอดหมอลำเพลินเงินล้านเต้ยเสดิร์ดคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเปิดวงใหม่ยิ่งใหญ่สุดอลังการเบิงกอนหมู่นำทีมโดยสองพ่อลูกคู่เฟียวหนุ่มโจยมนินทร์อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงพร้อมด้วยนางเอกสาวออมแอมเพชรบ้านแพงสุสายใหญ่ปันปันจริยาป๊อบสุชาดาทีมพระเอกนำโดยวัดศิวดลฮอตดี้ทวีศักดิ์ไดมอนด์ลิธิไก่ตลกนำทีมโดยยายแหลมยายเวอร์สเตอร์รูดรอมดาวรุ่งหนุ่มสาวดาวเสียงนักร้องนักแสดงเต็มเวทีกว่า300ชีวิตชุดโชว์รีวิวสวยงามตระการตาฉากแสงสีเสียงยิ่งใหญ่สุดอลังการ 20 ตุลาคมนี้ที่สนามข้างหมอชิด2ถนนกำแพงเพชรเขตจตุจักรดำเนินงานโดยน้องอุ้มน้องออเรนทราบแล้วช่วยบอกต่อให้ด้วยนะครับ
บุญวาสนาพามาพ่อสาวเท่าตกหลุมหักเจ้าตั้งแต่แรกเห็นขอเสียได้บ่ละขอเป็นบอยเฟรนถ้าหากเนื้อเย็น ยังบ่มีใคร 40 ปลายไว้กำลังหาว เพิ่นว่าบักพร้าวนี่ยิ่งแก่ยิ่งมัน สิห่างสิหมายบ่ใช่ประเด็นสำคัญ ขอรับอาสาพาเอื้อยลงจากคาน บอกคำเดียวสั้นๆ หลงฮักสาวเฒ่าแฮง
FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เรามีนัดมาม่วนมามันหน้าฮ้านก่อนหมู่ที่สุดแห่งความมันกับวันเปิดฤดูกาลใหม่ 20 ตุลาคมนี้ที่สนามข้างหมอชิด 2 ถนนกำแพงเพชร เขตจตุจักร ชมคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่สุดอลังการของสุดยอดหมอลำเพลินเงินล้านเต้ยสะเดิดคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง นำทีมโดยสองพ่อลูกคู่เฟี้ยวหนุ่มโจยมนินทร์ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง